สวัสดีครับผม วันนี้มีเหรียญหลังเต่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นพัดมงคลนะครับผม มาแบ่งทุกท่านให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ อันนี้อีกเหรียญนึงพร้อมกันเลย เป็นด้านหน้านี้เป็นองค์หลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตอยู่นะครับผม อันนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ผมลงยาจีวรนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ผมลงยาเขียวยาจีวรนะครับ ดู ความแตกต่างนะครับอัปปาก้านี่จะออกแบบยังไงอะ จะออกเหลืองๆหน่อยปะ ดูด้านหลังนะครับผมนี่ ด้านหลังนี่จะเป็นหลังเต่านะครับ หลังเต่า ด้านหน้านี่ก็จะเป็นแอ่งกระทะ เว้าเข้าไปนะครับผม ดูครับ งานคุยพื้นนะครับผมนี่ ลงยาในงานคุยพื้นนี่เรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามนะครับผม สะสมครับ ค่อยๆสะสมไปครับ ทีละเล็กทีละน้อยครับผมออกมาหลายรุ่นจัดครับ ค่อยๆสะสมไปนะครับผม เก็บทีละรุ่นสองรุ่นครับผม ตอนนี้ของผมก็ น่าจะเป็นร้อยแล้วอะ ดูครับนี่ สวยงามนะครับผมน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญหลังเต่านะครับ ผมหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ผมจังหวัดนครสวรรค์ครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ แบ่งปันกันชมเล็กๆน้อยๆครับผม ท่านใดก็เข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผมสวัสดี